เกิดในชาติใดก็สิบ่ อึดบ่อยากบ่ยากบ่จน สิเป็นคนบริบูรณ์ด้วยข้าวปลา อาหารเครื่องอยู่เครื่องกิน เมื่อเกิดในร้อยแห่งชาติมนุษย์ก็ มี ก็รวยถึงร้อยแห่งชาติปะนะ
ปาดปานนั้นเลยติครับ
เออ ปรารถนาอยากได้หยังอยากได้เงินก็ได้คล้ายๆเฮาว่าเฮามีข้าวก็ ส่ำมีเงินปะนะ
โอ้ครับ
เออ มีข้าวมีข้าว
มีแต่เข้ามา
เออมีแต่ข้าว บุญก็สิเข้ามาความดีก็เข้ามา
ถวายได้เลยไหมคะพี่คะ
โอ้บ่ธรรมดาเนาะบุญประไทยสม
ในร้อยแห่งชาติบ่ทุกข์บ่ยากบ่จน
อย่าเข้ามาอีกแล้ว อย่าเข้ามา เดี๋ยวปู่จะออกไม่ใช่เดินเข้ามากัน
รับจากมือจ้ะ